พ่อ
ก็ขายถุงละ
อันนี้เหรอครับลูกบกเหรอ
50
นี่หน่อไม้นี่ไม่ให้
หน่อไม้บอกแล้วถึง
โอ้หน่อไม้ปอกแล้วจะ
3 ถุง 100
35 บาท3ถุงร้อยครับผม
ถุงละ 30ได้ไหม
เออ
มันไม่ได้ต้มอ่ะ
30เอาได้ครับผม
มันไม่ได้ต้มอ่ะ
ก็ยังไม่ได้ต้ม
ยังไม่ได้ต้มครับ
แตกแล้ว
ซื้อไปให้พ่อ
ผม
ไม่แล้วมันจะไปเสียสิ
พ่อชอบกิน
เอ่อ
มันจะ
เสียไหม
ตอนนี้ก็ต้มพอคร่าวๆไว้
หวาน
คั่วแล้ว
ครับผม กินได้เลยครับผม
อันถุงเล็กคั่วแล้ว
อะไรอ่ะซื้ออะไรมา
กินได้เลยเหรอ
50 บาทกว่าแล้ว
อะไรร้อนๆตูดหนู
ครับผม
เฮ้ย เนี่ยเอาไปตำต้มอย่าง
เขาไม่ได้อ๋อกินได้เลยนะคะพ่อค้า
ก็
อืม
เฮ้ยอยากลองอ่ะตำใส่เกลือแล้วก็
ครับผมกินได้เลย
ยายอน
ใส่ใบขนุนทำยัดเป็นกระทงแล้วก็ใส่ปากหม้อข้าว
เออ นี่อย่างนี้แบบโบราณก็
ยอน
อะไร
ทำเนี่ย
เขา
ตำใส่แต่ขนม
ตำกิน เน้นปลาร้าเหรอ
คือแกงแบบให้พอชอบกิน
ครับปลาร้าครับ
มันเอาไว้พรุ่งนี้อ่ะมันจะเป็นยังไงไหม
แกงก็เอาบ่อยๆ
มันจะเหลืองหน่อยๆถ้าต้มแบบนิดหน่อยก็ได้ครับผมไปขอ
ขายถุงอะไร
วัดเขาต้มนิดหน่อยแล้วก็
20 บาท บ้านเบิกแล้วก่อน
มันจะอยู่ได้ครับถ้าแบบนี้
กินกันเลย
เฮ้ย
แกงอร่อยไหม
ไปต้มจิ้มพริก
ขอถุง
ทีหลังก็เรียก
กินไหม
สักลูกเนี่ย
แกงนะ
อ่าได้ครับผม
นี่
เดี๋ยวใส่
วันไหนถ้ามีอ่ะเดี๋ยวอไปขายให้เจ๊เพน
เดี๋ยวไม่รู้
เดี๋ยวก่อน
เขาหน่อย จะเป็นอยู่ไหนร้าน
ครับผมสวัสดีครับ
ก็รู้ไอ้อเอาหนูไปขายประจำ
ครับผมขอบคุณครับ
แต่
ปลาร้าถุงอะไรอ่ะ
แต่ บ่อยๆเราก็เคยหน่อย
เอออันนี้มันเป็นอย่าง
ครับผม
เขาทำรสชาติแบบไม่ค่อยจัด
นี้
ไม่ได้พ่อกินไม่จัด
แม่อยากซื้อปลาร้าหน่อยวะ
เขาชอบจืด
เอา3ถุงร้อยครับเหลือ3ถุงนี้ครับผมบอกให้เรียบร้อยครับผม
ซื้อนี่ไปพ่อกระบอก
ครับผม
เนี่ยลูกเขยซื้อเนี่ย
ถุงเท่าไหร่อ่ะ
ครับ
เอาไหมลูกเขยซื้อ
ยังไม่ได้ต้มครับ
ไม่เอาไม่ กิน
อ้าวแล้ว
มัน
ลูกเขยจะเอาทำไมอ่ะ
มันอ่อนครับตอนนี้น่ะหายากแล้วครับเราไม่ไล่
นี่ถุงก็มีอันนี้ถุงอะไร
อันนี้ถุงละ70 บาทสามถุง200ครับผมตอนนี้70 บาท
100 เอา
ถุงหนึ่งก็เกือบ
6 ถุง
ซื้อให้ลูกเขยเขาไม่เอาหรอก
โลกว่าเนี่ยนะครับ
เขาบอกลูกเขยไม่เอา เขาไม่เอาเราเอา
เออเออ
นึ่งอ่ะ ถุงนึงอ่ะ
นี่ครับถุงอยู่ตรงนี้ครับ
ไม่มีกลิ่นไหมไม่มีนะ
ไม่เอาถุงใหญ่มีป่ะ
อ๋อถุงใหญ่เลยนะครับผม
เนี่ยผมจะเอา6ถุง
โอ้ครับผม
ซื้อไปฝาก
ถุงอะไรอ่ะ
ขอบคุณ
พี่น้อง
ปลาส้ม
เออใช่ครับถุงละ 70 เออ3ถุง200ครับผม
3 ถุง 200 7 3 21ไง
ครับผม
ก็เป็น400นะ
อ่ะอันนี้100
6ถุง
เนี่ย100
แล้วใครจะทำให้กินอ่ะ
เอาร้อยหนึ่งครับผม
ใครจะทำให้กิน
ฉันทำให้พ่อกิน
เหรอ
พ่อจะชอบกิน